ข่าวการร่วมรับเสด็จในหลวงและพระราชินี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสนามกีฬาลานน้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena Chiangmai ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือเป็นลานน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงให้ความสำคัญในการพัฒนามนุษย์ผ่านการกีฬา โดยชาวบวรลานนาอโศกและประชาชนผู้รักสถาบันหลายกลุ่ม เฝ้ารับเสด็จที่กองบิน สี่สิบเอ็ด พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อเหลือง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงปกปักรักษาเมืองไทยให้สงบร่มเย็น ภายใต้พระบรมโพธิสมภารเสมอมา
โอ้ประทับใจมากจริงๆเลยโดยเฉพาะตอนที่ท่านเสด็จผ่านนะคะเพราะว่าเราไม่เคยได้ใกล้ชิดกับพระองค์ท่านอย่างนี้เลยตั้งใจมาเพื่อรับเสด็จท่านนั่นแหละทรงพระเจริญแล้วก็บอกว่า คนเจียงใหม่ ฮักในหลวงฮักพระราชินีเจ้าโอ้โหพอท่านเดินเสด็จผ่านแล้วท่านก็ก้มลงดูเรานะโอ้โห มันความปลื้มปิตินี้มันขึ้นมาจริงๆเลยไอการที่เราเขียนป้ายมานี่ก็แสดงความในใจของคนเชียงใหม่โดยเฉพาะป้าเพราะป้าเขียนป้ายเองตั้งใจถือเองทั้งสองใบเลยตั้งใจเลยนะบอกว่าท่านได้เห็นมาอยู่ใกล้แล้วใกล้อีกนะนะท่านได้อ่านแล้วก็ต้องรู้ว่าอ้าวคนเชียงใหม่เป็นยังไงละแค่นี้ก็เหลือแล้วค่ะความสุขที่กลับไปบ้าน
เรามาเพื่อไม่ได้บอกว่าพระองค์ท่านอาจจะมองเห็นทุกคน แต่เราต้องการมาเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งในสายพระเนตรพระกรรณของพระองค์ท่าน แล้วก็เป็นความภูมิใจของเราว่า ครั้งหนึ่งเราได้เล่าให้ลูกหลานฟังว่า เราได้เห็นองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ประเทศไทยต้องมีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะต้องมีสถาบันคู่กับประเทศไทยนะคะ
ค่ะ รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะ เป็นโอกาสที่หายากเลย วันนี้ก็ลางานมาโดยเฉพาะเลยค่ะ อยากจะมาต้อนรับเสด็จสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ หนูก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะเลย ติดมากับพ่อกับแม่กับญาติพี่น้องด้วยค่ะ ในประเทศไทยเรา อยู่ในประเทศไทยมาเราก็อยากจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ หนูเองก็มาอยู่ประเทศไทยนานมากแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกผูกพันกับเพื่อนๆที่เป็นคนไทย รู้สึกผูกพันกับประเทศไทยแผ่นดินไทย รู้สึกว่าคนไทยเป็นคนใจดีค่ะที่เคยเจอมา เราได้รับโอกาสหลาย ๆ อย่าง ถ้าเกิดว่าเราไม่มาประเทศไทยเราก็อาจจะไม่มีโอกาสนั้นเลย ในเรื่องอาจจะเป็นเรื่องการศึกษาหรือว่าเรื่องการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ทรงมีเมตตากับประชาชนทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ชนชาติไหนหรือว่าเผ่าพันธุ์ไหน พระองค์ก็ทรงเมตตาแล้วก็ ช่วยเหลือทุกๆคนค่ะ
ครับก็ประเทศไทยผมเห็นว่าสังคมไทยนะครับก็รักกันมากๆนะครับก็ช่วยกันมันเป็นประเทศที่อบอุ่นมากนะครับก็แม้แต่ผมเองก็กับครอบครัวของผมก็อยู่เมืองไทยนะครับสิบสามปีนะครับ อ่าผมก็รู้สึกเหมือนกับว่าอ่ากษัตริย์ของประเทศไทยเป็นเหมือนคุณพ่อของสังคมไทยนะครับทำให้ทุกคนก็เหมือนเอ่ออยู่แบบได้มีความสุขนะครับและได้มีอ่าสันติสุขนะครับอันนี้เป็นอ่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับที่ทำให้สังคมไทยก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็รักกันนะครับก็ดูแลซึ่งกันและกันนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีมากกับประเทศไทยครับ
พลตรีอนุมาตรพินิจชอบ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยครับในวันนี้นะครับเรารับภารกิจในการ มีรถครัวสนามนะครับมาทำหุงหาอาหารในจำนวนสี่ร้อยกล่องนะครับก็เรารับอาหารดิบอาหารอาหารสดมานะครับเป็นข้าวข้าวกะเพรานะครับเป็นกะเพราแล้วเราก็ทางท่านผู้บัญชาการทหารสูตรเนี่ยท่านก็ได้เสริมนะครับมีน่องไก่นะครับให้อีกคนละสองน่องแล้วก็ส้มอีกคนละผลนะครับแล้วก็น้ำดื่มนะครับจากกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับผ่าน อาร์ โอ ครับ สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมครับ บรรยากาศนะครับพี่น้องเนี่ยก็มาด้วยความเรียกว่าพอทราบว่าพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จมานะครับทุกคนก็อยากมา ได้เข้าได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าโดยใกล้ชิดนะครับก็มีการมาแล้วเราทางทหารทางกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับก็ก็มีการจัดพื้นที่ในการรับเสด็จต่างๆนะครับแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าหิวอะไรเราก็มีการเสิร์ฟน้ำเย็นๆนะครับ คนไทยทุกคนนะครับมีความรักชาติศาสน์กษัตริย์อยู่แล้วครับรู้รักชาติศาสน์กษัตริย์เป็นชาติชัยนะครับคนไทยเราอยู่ในใจอยู่แล้วครับแค่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีการแสดงออกขึ้นมาแต่ด้วยจิตใต้สำนึก ของเบื้องก้นหัวใจเรารักพระเจ้าอยู่หัวครับเรามีพ่อหลวงองค์เดียวกันนะครับก็เชิญชวนนะครับมารับเสด็จครับ
จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม